เคารพครับ ประเด็นแรกนะครับท่านประธานยังไม่ได้กรุณาวินิจฉัยผมจะอ่านข้อบังคับให้ท่านฟังนะครับ การใช้สิทธิพาดพิงเนี่ยเป็นไปตามข้อหกสิบสามวรรคสอง ก็คือให้นำความในวรรคหนึ่งมาใช้บังคับโดยอนุโลมแก่ผู้ถูกอภิปรายพาดพิง วรรคแรกเนี่ยพูดถึงการประท้วงครับว่ามีการฝ่าฝืนข้อบังคับ ประธานต้องให้โอกาสผู้นั้นชี้แจง มันเป็นคนละเรื่องกับการใช้สิทธิ์ในการอภิปราย ดังนั้นเนี่ยการใช้สิทธิพาดพิงเนี่ยท่านจะลงมติก่อนหรือหลังผมไม่ติดใจครับ แต่ผมมีสิทธิ์ในการที่จะใช้สิทธิในการถูกพาดพิงและได้รับความเสียหาย ผมกราบเรียนท่านประธานอย่างนี้ท่านยังไม่ได้วินิจฉัยนะครับ ประการที่สองเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ย ผมไม่ทราบพาดพิงถึงใครนะครับแต่ว่าผู้ที่ขอใช้สิทธิพาดพิงอยู่เนี่ยมีสาม สามคน คือผมมีคุณสุเทพและก็คุณสิริโชค ก็มาพาดพิงอีก บอกว่าพวกผมมีศักยภาพไปทำให้คนนั้นคนนี้เสียหายพวกผมไม่มีแหละครับถ้าคนคนนั้นไม่เสียหายอยู่เองนะครับผมก็พูดตามความเป็นจริงเท่านั้นเองครับ
ท่านสุเทพฮะ ท่านสุเทพฮะ เดี๋ยวท่านลุกขึ้นมาเชิญท่านก่อนนะ
ท่านประธานที่เคารพครับผมสุเทพเทือกสุบรรณ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานีพรรคประชาธิปัตย์ ผมขอประท้วงคุณสุนัยจุลพงศธร ที่อภิปรายเมื่อสักครู่ ว่าผู้ที่จะอภิปรายต่อไปนั้นมีศักยภาพมีวุฒิที่จะโจมตีให้เสียหาย ท่านประธานก็ได้ยินแล้วนะฮะ ตรงนี้ทำให้ผมเสียหายเพราะว่าคนที่จะอภิปรายต่อไปคือผม นะครับ ท่านสุนัยรู้ได้อย่างไรว่าผมจะพูดให้เสียหาย ผมตั้งใจจะพูดความเป็นจริง ว่าผมมีเหตุผลอย่างไรที่จะคัดค้าน กฎหมายที่จะล้างผิดให้โจรปล้นทรัพย์ให้ศัตรูพระศาสนาให้ผู้ก่อการร้าย ให้กับคนวางเพลิงเผาทรัพย์ให้กับฆาตกรที่ฆ่าเจ้าที่ตำรวจทหาร ซึ่งมันเป็นความจริงที่ผมมีสิทธิ์ที่จะพูดในสภานี้ เพราะฉะนั้น ผมก็มีสิทธิ์จะมากล่าวหาผมล่วงหน้าได้อย่างไร ผมยังไม่ได้อภิปรายเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะเรียนกับท่านประธานว่าที่มากล่าวหาว่าผมจะอภิปรายโจมตีให้เสียหายนั่นเป็นการกล่าวหาที่ท่านประธานจะต้องวินิจฉัย
ก็ท่านได้ใช้สิทธิพาดพิงไปแล้วแล้วก็ได้ชี้แจงไปแล้วนี่นะนะครับขอบคุณมากครับ